สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมา ตัดแต่ง อันเดียวเดี๋ยวเอาผักโขมเอาใบไป ลวกจิ้มน้ำพริกเอาไปซอยใส่ไข่ก็ได้นะจ๊ะเอาไปผัดน้ำมันหอยก็ดีผักโขมเนี่ย ทีนี้เราจะ บำรุง ไดโนเคล ไดโนเคลเขาจะอยู่ในกระถางเดียวกับพวกพริกนี่แหละ ตัดก่อนนะ เนี่ยเห็นละหายใจออกแล้วไดโนเคล ผักโขมนี่อยากให้ทุกคนปลูก เยอะๆเลยดอกร่วงไหนเดี๋ยวก็เกิดเราจะได้มีผักโขมกินไง แคลเซียมเขาก็เยอะ บำรุงกระดูก เดี๋ยวก่อนตัดก่อน นี่ ไดโนเคล อยู่รวมอยู่กับพริกเนี่ย พริกแกติดดอกเนี่ยอย่างที่บอกใครถ้าไม่ได้ทำฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่แบบเรานะให้เอานมกล่องมาใส่3 วันครั้ง7 วันครั้ง แต่มันจะเปลืองหน่อย ถ้าอยากให้เขาติดดอก ออกผล ไอเฮียมาเก็บไปกินแล้วปลูกพริกกินเองมันดีตรงนี้แหละ อ่ะใส่หน่อยนะจ๊ะ บำรุงเลยนะ ใส่แบบนี้เลย รวมพริกไปด้วย กลิ่นดีจริงๆเลยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ย <laughs> ใครๆก็รู้ โอ้โห กลิ่นหอมชื่นใจ รอ ว่าจะย้ายเขาออกนะ คิดไปคิดมา มองนี้ก็โอเคอยู่แต่ต้องคอยบำรุงดีๆนี่เป็นกิ่งที่เราตัดปักชำนะจ๊ะจะตัดแขนงมาปักชำนี่ก็ได้อีกหลายแขนงแล้วเนี่ย นี่เอาไปปักชำได้นี่เห็นป่ะ ได้แขนงเอาไปปักชำได้นะตัดแล้วทิ่มลงดินเลย ดูแลพืชผักสวนครัวให้ดีๆเขาจะได้เจริญเติบโตให้เรากิน นี่นะ มีหลายแขนงที่น่าจะไปตัดปักชำได้ ไดโนเคล เคลใบหยากตัดแขนงปักชำได้ หลายคนยังไม่รู้มือมาหัดปลูกก็ยังไม่รู้ ฝากกดติดตามผู้หญิง งามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวนเฮาฮาหวนหวนทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้พลาดคลิปใหม่ๆของเราผู้ใดนางงามคักงามอีหลีมาดูพี่ติ๊ดดีกว่า บำรุงพี่ติ๊ดหน่อยก็ดีนะเนี่ยเดี๋ยวกัน มา บำรุงพี่ติ๊ดก่อน นี่ เดี๋ยว นี่เลย โว้ยยี่หร่าก็งามงามนี่ อัญชันสีขาวของพี่ติ๊ด เห็นว่าเริ่ม เลื้อยแล้ว เลื้อยคลุมถังแล้ว นี่พี่ติ๊ดพี่สุปราณีมันรักกิจเอาบำรุงหน่อยจีนี่ ใส่ กิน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 จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ก็ช่วยเร่งรากเร่งการเจริญเติบโต แล้วก็ ช่วยไล่แมลงด้วย แต่มันก็ต้องแบบมาใส่ให้เขาบ่อยๆโอ้พี่ติ๊ดเลยดีเดี๋ยวกันเดี๋ยวต้องมาตัดนู่นตัดนี่อะไรที่ไม่ใช่ต้องเอาออกเนี่ย ไอ้ ถ้าเป็น กลุ่มคนพืชสมุนไพรจะรู้จักนะเนี่ย น้ำนมราชสีห์หรือเปล่าหรือไม่ใช่ ไม่รู้ไม่อยากพูดเพราะว่า เราไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราก็จะมาตัดแต่งเขาออกไปหน่อย ถอนออก งามไหม อัญชันสีขาวของพี่ติ๊ด พี่สุปราณีวันรักกาเกต พี่สุปราณีเนี่ยพี่ติ๊ดเนี่ยอย่างที่บอกนะอารมณ์ดีเหมือนเรา มีความฮา เป็นคนที่มีความฮาในตัวมากเลย <laughs> เดี๋ยวค่อยมาถ่ายเดี๋ยวค่อยมาถ่ายเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นปกคลิปไปลงอีกช่องหนึ่ง มันต้องแบบว่าเอาขึ้นปกคลิปลง มีหลายช่องไงทำไปจนกว่าจะหมดเรี่ยวหมดแรง เหนื่อยก็พักใครจะมาทำไหวทำคนเดียวไม่มีใครมาแบบ ไม่มีทีมงานนะ หลายคนอาจจะนึกว่าเรามีทีมงานเราไม่มีนะจ๊ะเราทำคนเดียว หลายๆคนก็ทำคนเดียวไม่มีทีมงานไม่มีผู้ช่วยไม่มีทีมโปรโมทช่องไม่มีทีมการตลาดไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นทำเองครับท่าน ลุยเดี่ยวเลยค่ะ ถึงได้บอกว่ามัน เราทำแบบเฉพาะเจาะกลุ่มเท่านั้นเอง คนที่จะ มาดูเราก็กลุ่มคนรักการปลูก ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นทำไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พักนะจ๊ะ ไปแล้วเดี๋ยวเราไปตัดแต่งนี่ก่อน ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยเด้อทุกช่องให้ความรู้นะ ไอดินกลิ่นฟางยังฟังที่ใจ กลิ่นน้ำค้างลอยมา แต่ไกล หยด บนใบ ยอดยา รวมกลิ่นความหอม ธรรมชาติสร้างมา เสียงครุยผิว พริ้ว <laughs> ลอยมา สุรา เมื่อได้ฟัง เช้าๆยังไม่มีเสียง มะยมตัดกิ่งประคำที่มันก็ติดแล้ว ถ้าดินไม่เป็นกรดเป็นด่างจนเกินไป นี่กินยอดอ่อนๆปลูกให้กินยอดอ่อนกับส้มตำอย่างแซ่บ ดินไม่เป็นกรดเป็นด่าง กิ่งพันธุ์สมบูรณ์ปักทิ่มตรงไหนก็ติด ไปแล้วสู้บริการหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาจำเอาไว้ว่าชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ สู้ไปด้วยกัน ตราบสิ้นอายุไข แค่นี้นะ